สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเซ้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ